ใครที่นั่งสมาธิอยู่เป็นประจำนะคะ เคยสงสัยไหมว่าเรานั่งสมาธิไปเพื่ออะไร แล้วการนั่งสมาธิเนี่ยมันคือการนั่งหลับตาเฉยๆใช่ไหม แล้วมันจะมีผลกระทบอะไรกับเรา บางคนก็อาจจะให้กำลังใจตัวเองนะคะว่าก็นั่งสมาธิเพื่อความสงบ นั่งสมาธิเพื่อที่จะเปิดโลกภายใน นั่งสมาธิเพื่อที่จะเชื่อมต่อตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะ แต่ก็ยังไม่เข้าใจกลไกของการนั่งสมาธิ ยังไม่เข้าใจกระบวนการการทำงานของการนั่งสมาธิอย่างแท้จริงนะคะ เห็นเขานั่งกันแล้วดีก็เลยอยากจะนั่งบ้างนะคะ จริงๆแล้วการนั่งสมาธิเนี่ยมันคือการสร้างความคุ้นเคยกับตัวเองนะคะ สร้างความคุ้นเคยกับอารมณ์ สร้างความคุ้นเคยกับความรู้สึก สร้างความคุ้นเคยกับร่างกายของเรานะคะ ให้เราเนี่ยรู้จักสังเกตตัวเอง และสร้างความคุ้นเคยกับสภาวะต่างๆที่มันเกิดขึ้น ที่เราต้องนั่งหลับตา เพราะว่ามันสามารถทำให้เรามีความสงบภายใน มันทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างจินตนาการ มันทำให้เราเนี่ยเห็นภาพตัวเองได้ชัดเจนขึ้น และความสงบนั้นเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างความรู้สึก สร้างประสบการณ์อนาคตล่วงหน้า ด้วยความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นทางกายได้นะคะ และสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาใช้ มันคือพลังงานหรือสภาวะที่เราจดจำสภาวะนั้นในสมาธินะคะ แล้วพอเราลืมตาเราลุกขึ้นจากสมาธินั้นเนี่ย เราจะจดจำสภาวะอารมณ์ความรู้สึก ภาพจำแล้วก็พลังงานนั้น เพื่อที่จะมาสร้างความจริงบนโลกแห่งโลกสามมิติของเราได้นะคะ นี่คือประโยชน์ของการนั่งสมาธินะคะ ไม่ใช่แค่นั่งหลับตาและทำให้ตัวเองรู้สึกสงบเท่านั้นนะคะ เราต้องนำพลังสมาธินั้นมาใช้ประโยชน์เพื่อที่จะเป็นตัวช่วยในการสร้างโลกภายนอกของเรา ให้มันเกิดขึ้นเป็นจริงอย่างที่เราต้องการ และมันคือตัวช่วยที่ยอดเยี่ยมมากๆ ที่มันย่นระยะเวลาความสำเร็จ ย่นระยะเวลาในการสร้างรูปแบบชีวิตของเราอย่างที่เราปรารถนาให้มันเป็นจริงขึ้นมาอย่างรวดเร็วขึ้นนะคะ รู้แบบนี้แล้วก็ขอให้สนุกกับการนั่งสมาธิและสนุกกับการสร้างรูปแบบในชีวิตที่คุณต้องการนะคะ ถ้าใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้ก็สามารถกดติดตามครูเอลิน่าได้ทุกช่องทางสื่อโซเชียลเลยนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ